สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่กันจะพามากิน แมงมะลีค่ะทุกคนค่ะหรือแมงกอกค่ะ กับส้มตำค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคนค่ะอันนี้แม่กันกินเป็นครั้งแรก ยังไม่เคยกินเลยค่ะสั่งออนไลน์มากิน ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย สั่งมากินครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แม่กันสั่งมา โลละพันสองค่ะ แต่สั่งมารอบสองละ รอบสองสั่งกับฮักนกชาแนล ก็อร่อยค่ะ ตัวที่มันไม่มีไข่ก็อร่อยนะ มันจะเหมือนตั๊กแตน มันเหมือนจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเนาะ อืมไข่มัน อร่อยค่ะ ยาหยิ ไข่ ตำมาไม่เยอะค่ะ กินข้าวไปแล้วเมื่อกี้หิว อืม ตำแบบบ้านๆใส่มะกอก หอม หอมมะกอกมาก มะกอกฟิตไว้เยอะฟิตไว้กินข้ามปี ตัวมันไม่มีไข่อ่ะ กินมันจะเหมือนหวานๆอืมเคี้ยวไปเนื้อมันจะหวานๆเหมือนตั๊กแตน วันนี้ตำไม่เผ็ดค่ะ รู้สึกมืดๆเนาะ ผักซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้จนเหี่ยว ทุกทีหกโมงแดดเปรี้ยงเลย อยู่ดีก็ไม่มีแดด เหมือนฝนจะตกซะงั้น ช่วงนี้อากาศร้อนจัด มัน ทอดเต็มถาดเลย ใส่รสดี อร่อย นี่นั่งกินเล่นไปเยอะแล้ว มันก็อร่อยพอๆกับไอ้ตัวอ่อนจักจั่นที่แม่กันเคยกิน อันก็มัน ไม่ว่าอันนั้นอร่อย อร่อยกว่า นี่ไข่มันไม่ค่อยมันเหมือนอันนั้น ไม่รู้ไข่มันเหมือนอะไร เหมือนเวลาเคี้ยวไปอ่ะ ไข่มันจะแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอยู่ในปาก ไข่ เอาหัวทิ้ง หัวมันแข็ง ทอดใส่ใบเตยหอม ช่วงนี้เป็นช่วงอาหารป่า เป็นช่วงสั่งออนไลน์อาหารป่า หวานหวาน สลิด ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก ไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้องอะ นั่งกินเพลิน นั่งกินเล่น เวลาสั่งอาหารป่าอาหารอีสานมา ส่วนมากแม่กันจะกินคนเดียว นี่ทำเยอะเหลือก็กินคนเดียว ครอบครัวอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ น้องเฟรดก็ไม่ชอบกิน แฟนเขาก็ไม่กิน บางทีก็อาจจะชิมนิดๆหน่อยๆ เสียงรถดัง รถพ่วงเยอะ แครอท อันนี้ต้องค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืน เดี๋ยวบาดคอ ไข่เต็มท้อง ตัวไหนเวลาไข่ ดีขามันจะหลุด กินได้เลย แมงกอก หอมมะกอก น่าจะกินไม่หมดหรอก เพราะเมื่อกี้นั่งกินเล่นไปตั้งเยอะละ ทอดไปครึ่งโลเยอะมาก มืด มันมืดค่ะทุกคนค่ะเหมือนฝนจะตก เอาละค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย